การเป็นผู้ชมที่ดีนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเป็นผู้ชมที่ดีว่าในฐานะที่นักเรียนไม่ได้เป็นผู้แสดงนะคะถ้านักเรียนมีโอกาสได้ไปชมการแสดงนะคะนักเรียนนะคะจะต้องทำปฏิบัติตนอย่างไรนะคะเพราะว่าการเป็นผู้ชมที่ดีนั้นมันจะส่งผลนะคะให้กับคนรอบข้างไม่ใช่เฉพาะตัวนักเรียนไปดูแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะอาจมีเพื่อนนะคะหรือนะคะบุคคลอื่นเข้าไปร่วมชมการแสดงของนักของพร้อมๆกับนักเรียนด้วยนะคะนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะในการชมการแสดงนะคะนักเรียนจะต้องรู้จักการเป็นผู้ชมที่ดีนะคะ ทีนี้ หลักการปฏิบัติตนนะคะในการชมการแสดงนะ ก็คือเวลาการชมการแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านนาฏศิลป์นะคะหรือนักเรียนจะไปชมภาพยนตร์นะคะในโรงภาพยนตร์ก็ตามนะคะ การไปชมเนี่ย นะคะการแสดงต่างๆเนี่ยมันก่อให้เกิดความสนุกสนาน นะคะและก็ทำให้นะคะผู้ชมนั้นนะคะมีอารมณ์ร่วมไปกับการแสดงนะคะ ผู้ชมนะคะ ต้อง มีสมาธิและก็มีมารยาทซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆเลย เวลาเราไปชมเวลาเราจะไปดูการแสดงเนี่ยเราต้องมีสมาธิ นะคะถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ย เราก็ไม่สามารถเข้าใจนะคะในการแสดงได้ นะหรือเราอาจจะดูการแสดงไม่ไม่รู้เรื่องว่าเราดูเรื่องอะไรนะคะวันนี้เขาแสดงเรื่องอะไรใครเป็นใครนะคะถ้าเราไม่มีสมาธิเราก็จะไม่เข้าใจ กลับมานะคะถ้ามีคนในครอบครัวเราถามว่าไปดูเรื่องอะไรมาใครแสดงเนี่ยอาจนักเรียนอาจจะตอบไม่ได้นะคะถ้าเราไม่มีสมาธิสำคัญเลย นะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องมีมารยาทด้วยนะคะในขณะที่ชมการแสดง เพราะว่าการชมการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงทางนาฏศิลป์หรือว่า ละครต่างๆเนี่ยมันให้ประโยชน์นะคะกับผู้ชม นะคะนักเรียนนะคะในฐานะที่เป็นผู้ชมเนี่ย จึงควรที่จะรู้หลักการชมที่ถูกต้องนะคะเพื่อที่จะสามารถนะคะรับรู้เรื่องราวเข้าใจเหตุการณ์อย่างแท้จริงแล้วก็สามารถปฏิบัติตนนะคะในขณะที่เข้าไปชมการแสดงได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะสถานที่ ที่ชมการแสดง อันแรกเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะของนักเรียนภาพแบบนี้คือจะเป็น โรงละครแห่งชาตินะคะจะมีที่นั่งแบบนี้นะคะมีพื้นเวทีด้านหน้า อาจจะมีจอหรือไม่มีจอก็ได้นะคะด้านข้างนะคะมุมตรงนี้ นะคะ จะเป็นนะคะ มุมที่นักดนตรีนะคะบรรเลงนะคะมีเครื่องดนตรีแล้วก็มีนักดนตรีนะคะบรรเลงประกอบเพลงนะคะมีนักร้องนะคะเวทีด้านหน้านี้เป็นพื้นที่
ครูขา
นะคะ
หนูเห็นรูปสีกลมๆสีฟ้าค่ะ
ค่ะค่ะมันเป็นมันเป็นของคุณครูเองลูก อ่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ไว้สำหรับนะคะนักแสดงได้แสดงนะคะนาฏศิลป์โขนหรือละครนั่นเองนะคะอันนี้เป็นที่นั่งสำหรับผู้ชมนะคะโรงละครแห่งชาตินะคะ อันนี้ฝั่งนี้นะคะจะเป็นโรงภาพยนตร์นักเรียนเคยชม หนังในโรงภาพยนตร์กันไหมลูกมีใครเข้าบ้าง มีไหม เคยไปดูไหมคะนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ ที่นั่งเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยจะมีที่นั่งแบบนี้นะคะแล้วก็มี สำหรับโรงภาพยนตร์จะมีจอนะคะตรงกลางนะคะให้นักเรียนดู อันนี้คือตัวอย่างสถานที่นะคะที่ไปชมการแสดง นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะหลักการปฏิบัติตนในการชมการแสดง ข้อแรกเลยนะคะ ต้องใส่ชุดที่สุภาพเรียบร้อยเหมาะสมถูกกับกาลเทศะหมายความว่าอย่างไรก็คือ นักเรียนมาดูภาพ นะคะ อย่างด้านซ้ายมือนะคะที่คุณครูนะคะ ได้ ชี้ตรงนี้นะคะ จะเป็นการแต่งกายที่ไม่สุภาพนะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ย เสื้อนะคะแขนยาวก็จริงกางเกงขายาวก็จริงแต่ว่าเสื้อเอวลอยขึ้นมานะคะ มันจะไม่ถูกกาลเทศะ ที่ถูกต้องคือต้องแต่ง ที่ถูกต้องเลยก็คือทางด้านขวามือ นะคะอาจจะไม่ต้องแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียนผู้หญิงนะอาจจะเป็นการใส่ชุดกระโปรงซึ่งกระโปรงก็ไม่ควรสั้นจนเกินไป อาจจะเป็นกระโปรงยาวนะคะ ที่ เลยเข่าลงไปนะคะเสื้อจะเป็นเสื้อ เกาะอกหรือสายเดี่ยวอย่างนี้ได้ไหมนักเรียนรู้จักไหมลูกเกาะอกสายเดี่ยวรู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ่าถ้าใส่เกาะอกกับสายเดี่ยวไปถูกต้องไหม
จาก ไม่ถูกค่ะ
อ่าไม่ถูกไม่เรียบร้อยเพราะว่าเราจะเข้าไปชมนะคะการแสดงที่โรงละครหรือว่า โรงภาพยนตร์ที่คุณครูให้ดูตัวอย่างไปอันนั้นไม่เหมาะแน่นอนเพราะว่ามีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยมันเป็นการให้เกียรตินะคะส่วนผู้ชายใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็เอ่อเสื้อกล้ามไปจะเหมาะสมไหม
ไม่เหมาะค่ะ
ไม่เหมาะนะลูกเออนะคะ
ค่ะสมค่ะ
อ่านักเรียน นักเรียนนะคะถ้าไม่ถ้านักเรียนนะคะ ไปดูการแสดงนะคะเป็นหมู่คณะอาจจะใส่สำหรับนักเรียนนะบางครั้งก็คงใส่ชุดนักเรียนไปดูการแสดงได้เพราะว่าชุดนักเรียนของเราเป็นชุดที่เรียบร้อยนะคะถูกต้องนะคะเหมาะสมสามารถไป ใส่ชุดนักเรียนไปก็ได้แต่ถ้านักเรียนไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนไปก็ใส่ชุดที่มันเรียบร้อยนะคะอันนี้ข้อแรกนะต้องใส่ชุดที่สุภาพเรียบร้อยเหมาะสม ไปดูข้อที่สองเลยนะคะข้อที่สองเมื่อเราไปแล้วนะคะจะมีเอกสารนะคะ เรียกว่าสูจิบัตรหมายความว่านะคะเป็นรายละเอียดนะคะเบื้องต้นเกี่ยวกับนะคะการแสดงที่เราเข้าไปชม นะคะ ให้เราได้อ่านเอกสารหรือชมป้ายนิทรรศหรือชมป้ายนิเทศนะคะเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานจะได้รู้ว่าอ๋อ การแสดงในวันนี้นะคะมันเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับใครทำอะไรแล้วเรื่องมันจะเป็นแบบไหนนะคะเขาจะมีเอกสารนะคะให้เราได้ประกอบในการเข้าชมการแสดงนั่นเอง นะคะข้อที่สามนะคะ ที่สามนะคะเมื่อเราเข้าไปชมการแสดงแล้วนะคะเราต้องตั้งใจนะคะดูไม่ หยอกล้อกันหรือนำขนมมารับประทานในขณะผู้แสดงกำลังแสดงเห็นไหมคะตัวอย่างในภาพไหมนักเรียนถูกต้องไหมแบบนี้เราปฏิบัติแบบนี้ ถูกต้องไหมลูก
ไม่ถูกค่ะ
อ่า
ไม่ถูกค่ะ
เห็นไหม หญิงสองคน
ไม่ถูก ค่ะ
อ่ะ
ไม่ถูกค่ะ
หญิงสองคนนี้กำลังถ่ายรูปกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปในระหว่างชมการแสดง ถูกต้องตามหลักการชมการแสดงไหมคะ ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ถูกค่ะ
อ่า แล้วผู้ชายคนนี้ก็รับประทาน
มีครับ
ไม่ถูกค่ะ
ขนม อ่าใช่
ไม่ถูกค่ะ
จ้า
ไม่ถูก
จ้าเราไปชมนะ
อ้ามความจริงค่ะ
การแสดง อ่าถ้าเราเป็นผู้แสดงเราเห็นชมนั่งกินขนมยกโทรศัพท์ถ่ายรูปคู่กันแบบนี้นักเรียนเป็นนักแสดงนักเรียนจะมีกำลังใจในการแสดงไหมลูก
ไม่ม
ไม่มีค่ะ
ี
เออเพราะว่าเราในฐานะผู้ชมนะคะเราไปดูการแสดงเนี่ยเราเป็นการให้กำลังใจ
ไม่มีค่ะ
อ่าให้ขวัญกำลังใจกับผู้แสดงเขาจะได้มีกำลังใจแสดงว่าอ่า เนี่ยนะมีคนชมเยอะแยะมากมายเลยมาตั้งใจดูแต่ถ้านักแสดงเห็นผู้ชมมาเยอะมี การปฏิบัติที่แบบนี้ นักแสดงจะรู้สึกไหมน่าแสดงให้ดูไหมคะ อยากแสดงไหม
ไม่ค่ะ
เออนักแสดงก็จะท้อนะคะ แสดงให้ใครดูเนี่ยไม่มีใครดูเลยมานั่งกินขนมกันบ้างมาถ่ายรูปกันบ้างนะคะดังนั้นเราก็ ควรตั้งใจดูไม่หยอกล้อเล่นกันนะคะหรือนำขนมมารับประทานนั่นเอง ในข้อที่สี่นะคะ เราควรไปถึงสถานที่ที่แสดงก่อนเวลาจะเริ่มแสดง หมายความว่าถ้าสมมติเวลาที่เริ่มแสดงเขากำหนดว่าเวลา เก้านาฬิกานะคะหรือสามโมงเช้าเนี่ย การแสดงจะเริ่มแสดงในเวลานี้นะคะเราควรไปก่อนเวลา อาจจะเป็นสักครึ่งชั่วโมงหรือสิบห้านาทีอาจจะเป็นแปดโมงครึ่งนะคะ ไปถึงที่ที่แสดงก่อนเวลา เราไปถึงแสดงเวลาเก้าโมงแต่เราไปถึงเก้าโมงครึ่งได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อ่าเพราะว่าการแสดง
ไม่ได้ค่ะ
เออการแสดงเริ่มไปแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าการแสดงที่เริ่มไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ใคร แสดงไปแล้วบ้างนะคะ เราจะไม่ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องนะคะ ต่อไป หลักการปฏิบัติข้อที่ห้าก็คือ เมื่อไปถึงแล้วนะคะต้องนั่งประจำที่ให้เรียบร้อย ก่อนการแสดงจะเริ่มนะคะควรทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนเข้าชมการแสดงหมายความว่าธุระส่วนตัวหมายถึง อาจจะเข้าห้องน้ำนะคะอาจจะปวดปัสสาวะนะคะ ก็เข้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเวลา เราเอ่อการแสดงเริ่มไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่นั่งประจำที่ก่อนเนี่ย เราอาจจะเดินผ่านคนอื่นนะคะแล้วมันอาจจะเป็นการรบกวนนะคะคนที่เขานั่งดูอยู่เราอาจจะนั่งแถวหน้าสุด นะคะแล้วมันอาจจะไปบังนะคะคนที่เขาอยู่แถวหลังก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยสำคัญเลยต้องมาก่อนเวลานะคะก่อนที่การแสดงจะเริ่มนะคะแล้วก็ทำธุระให้เรียบร้อย ข้อที่หกหลักการข้อที่หกเลยก็คือ ต้องทำยังไงเอ่ยปรบมือ
ตบมือค่ะ
อ่าเวลาเราชมการแสดงอ่าการปรบมือก็คือการให้อะไร
ค่ะมือค่ะ
ผู้แสดงนักเรียนเป็นการแสดง
กำลังใจค่ะ
อ่าการให้กำลังใจกับผู้แสดงนะคะ
ค่ะการให้กำลังใจค่ะ
เราสามารถปรบมือให้กับผู้แสดงเนี่ยก่อนเริ่มการแสดงแล้วก็หลังการแสดงจบไปแล้วนะคะเป็นการให้กำลังใจนะคะกับผู้แสดงที่แสดง ทั้งหมดนะคะว่าแสดงได้ดีนะคะ โอเคมีคนชื่นชอบนะคะนักแสดงก็ภูมิใจนะคะในการแสดง ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะนี่เลยเรากำลังมีผู้ชายสองคนเสื้อเขียวกับเสื้อส้มกำลังนั่งอยู่ และมีผู้ชายเสื้อฟ้ากำลังลุก เดินนะคะเดินผ่าน นักเรียนเป็นผู้ชายเสื้อส้มนักเรียนจะรู้สึกโอเคกับพฤติกรรมของผู้ชายเสื้อฟ้าไหมคะกำลังชมอยู่
ไม่ค่ะ
อ่าคือ
ไม่ค่ะ ไม่โอเคค่่ะ
ใช เพราะว่ามันเป็นการรบกวนนะเขาเขากำลังตั้งใจดูอยู่ที่ครูเคยบอกว่าเราต้องทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ไม่เดินไปมาขณะผู้แสดงกำลังแสดงแต่ว่าเรานั่งอยู่แต่มันจำเป็นจริงๆเลยนะคะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะคะ ต้องเข้าห้องน้ำเนี่ย เดินก้มตัว นะคะพร้อมกับขอโทษนะคะหรือขออนุญาตด้วยความระมัดระวังนะคะเราก็ขออนุญาตก่อนนะคะ อ่าพี่คะขออนุญาตหรือขอโทษนะครับอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อจะเอ่อเป็นการให้เกียรตินะคะเพราะเราต้องเดินผ่านนะคะเพื่อ เอ่อเขากำลังดูอยู่จะได้ไม่ขัดจังหวะนะคะต้องไม่เดินผ่านไปผ่านมาในการ ในขณะชมนั่นเอง ต่อไปข้อแปด นะคะ เวลานะคะชมการแสดงเนี่ย ผู้แสดงเนี่ยกำลังแสดงอารมณ์เสียใจนะคะเราเป็นผู้ชมก็ต้องมีอารมณ์นะคะที่คล้อยตามนะคะ ไปกับผู้แสดงด้วยนะคะเขากำลังเสียใจร้องไห้อยู่ เราเป็นผู้ชมเราตะโกนหรือหัวเราะในในขณะที่เขาร้องไห้เสียใจถูกต้องไหมลูก
ถูกต้อง ไม่ถูก
อ่า
ถูกต้อง
ผู้แสดง
ค่ะ
ผู้แสดงกำลังเสียใจร้องไห้อยู่ เราเป็นผู้ชมเราเป็นผู้ชมเรานั่งชมอยู่แล้วผู้แสดงเสียใจร้องไห้เราเป็นผู้ชมเราลุกขึ้นหัวเราะตะโกนขึ้นมาในขณะที่ชมอยู่ถูกไหม
ไม่ถูกค่ะไม่ถูกค่ะ
อ่าไม่ถูก อ่าใช่นะคะเขาเสียใจเราก็ต้อง อ่าเก็บอาการนะคะดูแล้วเอออาจจะมีอารมณ์ร่วมนะคะอารมณ์คล้อยตามเออรู้สึกเสียใจบางคนดูแล้วมีน้ำตาไหลแบบนี้แสดงว่า นักแสดงเขาแสดงละครได้ดีมากนะคะทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ร่วมสามารถทำให้เราเสียใจร้องไห้ไปได้หรือขณะนั้นเขาแสดงแล้วนะคะตลกเราสามารถหัวเราะได้ไหมคะ เขาแสดงแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
เวลานักแสดงเขาแสดงให้ทำให้เรา ตลกแสดงตลกเราไปชมตลก
ไม่
ละครที่มันตลกตลกเราสามารถหัวเราะได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
อ่า ได้นะคะถ้าถ้าเราไปดูการแสดงที่มันตลกเราสามารถหัวเราะได้นะลูกไม่ใช่ว่าดูแล้วเราหัวเราะไม่ได้เราดูแล้วเราหัวเราะได้แต่เราต้องรู้ว่าที่เขาแสดงเนี่ยเขาแสดงอาการแบบไหนนะคะถ้าเสียใจเราจะไปหัวเราะมันก็ผิดถ้าเขาเอ่อแสดงตลกนะคะเราสามารถที่จะหัวเราะได้นะคะเราต้องดูด้วยนะคะเรื่องที่เราไปชมนะคะว่าอารมณ์เป็นแบบไหน ต่อไป นะคะ ข้อที่เก้าเลยนะคะอันนี้ก็สำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะ ปัจจุบันนี้นะคะเครื่องมือสื่อสารนะคะ ทุกคนมีทุกคนนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วแต่ว่าเวลาเราไปชมการแสดงเนี่ยเราควรงดนะคะ ใช้เครื่องมือสื่อสารอาจจะปิดเสียงปิดเครื่องไปเลยได้ยิ่งดีนะคะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกอาจจะมีคนโทรเข้ามาในระหว่างที่เราชมอยู่เสียง มือถือของเราอาจจะไปรบกวนเพื่อนข้างๆนะคะหรือว่ามันดังในขณะที่ชมการแสดงนะคะก็จะเป็นอุปสรรคนะคะปัญหากับ คนที่มาดูด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาชมการแสดงเขาห้ามถ่ายภาพการแสดง นะคะเพราะว่าเวลาชมการแสดงเนี่ยข้างในเนี่ยในโรงเนี่ยอาจจะมืดนะคะ มืด แล้ว ถ่ายรูปมีแฟลช อาจจะไปทำลายสมาธินะคะคนรอบข้างได้ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเวลาชมการแสดง ไม่ควรส่งเสียงนะคะพูดคุยหรือแสดงอาการไม่เหมาะสม นะคะเขาเพื่อนข้างๆกำลังตั้งใจ ชมการแสดงอยู่แล้วเราคุยกับเพื่อนข้างหลังนะคะหรือเพื่อนรอบข้างเนี่ยเสียงของเราจะไปทำลายสมาธิ นะคะของคนอื่น ที่อยู่ดูด้วยนะคะเสียงเราอาจจะดังนะคะเขากำลังฟังอยู่นะคะอาจจะ ทำให้เขาไม่เข้าใจนะคะหรือไม่ได้ยินในการชมการแสดงอันนี้คือหลักการปฏิบัติตนในการชมการแสดงทั้งสิบข้อ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่นะคะหลักการปฏิบัติตนในการชมการแสดงสิบข้อต่อไปนะคะจะเป็นนะคะ สรุปนะคะการเป็นผู้ชมที่ดีให้นักเรียนได้เข้าใจอีกครั้งว่าการชมการแสดงนะคะให้ได้ประโยชน์ ให้ความสนุกสนานเนี่ยให้
เข้าใจ ค่ะ
อ่า การชมการแสดงให้ได้ประโยชน์ให้ได้รับความสนุกสนานค่ะ เรียนต้องมีอารมณ์ร่วมกับการแสดงนั้นนะคะ ผู้ชมทุกคนจึงควรเรียนรู้หลักการชมที่ถูกต้อง นะผู้ชมจะต้องจำเป็นต้องมีสมาธิและก็มีมารยาทนะคะ ระหว่างนั่งชมนั่นเองนะคะ การมีมารยาทที่ดี นะคะ จะส่งผลให้ผู้แสดงมีสมาธิในการแสดง รวมทั้งนะคะเราเป็นผู้ชมก็จะได้รับความรู้แล้วก็ความสุขไปด้วย การชมนาฏศิลป์ไทยนอกจากได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะคะ ยังเป็นการช่วยอนุรักษ์นะคะวัฒนธรรมนะคะ ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยได้อีกด้วยนะคะ
คุณครูครับเขียนไหมครับ
นี่
คุณครูครับเขียนนะครับ
ดู แบบทดสอบนะคะ
ไม่ต้อง ค่ะ
อ่ะดูเกมชวนคิดนะคะ ข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างก่อนที่เราจะไปทำทดสอบที่คุณครูจะส่งลิงก์ให้หลังจบ นะคะ
คุณครูคะต้องเขียนไหมคะ
คือข้อหนึ่ง ไม่ต้องค่ะ ข้อแรกเลยการตั้งใจชมการแสดงเหมาะสมหรือไม่เนี่ย ข้อหนึ่งเหมาะสมข้อสองไม่เหมาะสม หนึ่งหรือสอง
เหมาะสมค่ะ
สมค่ะ
อ่าเหมาะสมการตั้งใจการตั้งใจชมเป็น
เหมาะสมค่ะ
สิ่งที่เหมาะสม อีกข้อหนึ่ง ข้อสองนะคะการคุยโทรศัพท์นะคะในขณะชมการแสดงเหมาะสมหรือไม่ ข้อหนึ่งเหมาะสมข้อ
ไม่
ไม่เหมาะ
สอง
ครับ
สม
ไม่
เหมาะสมค่ะ
ครูคะต้องเขียน
ไม่เหมาะสมนะคะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่คุณครูนะคะทำให้นักเรียนลองได้ ได้ทำได้ทดสอบดูนะคะทีนี้ต่อไป เรา อันนี้แล้วคุณครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบไปให้เรียนทำสิบข้อ นะคะซึ่งจะมี ตัวเลือกสองตัวเลือกก็คือข้อหนึ่งเหมาะสมกับข้อสองไม่เหมาะสมแบบเมื่อกี้ พอเลือกได้ไหมการปฏิบัติตนในการชมการแสดง
ได้ค่ะ
โอเคเนาะ เราเรียนไปแล้วเนาะการปฏิบัติตนที่ถูกต้องมีทั้งหมดสิบข้อนะคะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะนักเรียนไปเลือกให้ดีนะคะ เข้าใจไหมลูก
มาเจอ
เข้าใจ
อ่ะ
ค่ะคุณครู
โอเคมีใครสงสัยมีใครอยากถามอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่คิดคิดว่าน่าจะทำได้สิบเต็มไหมลูก
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมนะคะ โอเคไหมคะ ค่ะโอเค
โอเค
โอเคค่ะ
อ่างั้นวันนี้นะคะ อ่าโอเคคุณครูลาไปก่อนเนอะเจอเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้าค่ะโอเค
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทราย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ต้องเขียนนะครับ
บ๊ายบายค่ะ